แล้วก็อีกแบบนึงจะเป็นแบบ ข้างหลัง
นี่ไม่เคยสร้าง ผมไม่เคยสร้าง
ไม่เสีย
พระปิดตา
ครับ นี่ก็เป็นหลังเสือ
อันนี้หนังเสือครับ
อ๋ออย่างเดียว
ครับ
เนี่ยให้มันหน้าตาแบบเนี้ย
หนังเสือครับ
ครับ
เนี่ยดุยังไงก็มีเสน่ห์
ครับ
ครับอ๋อ
ดุแล้วมีเสน่ห์เสือเนี่ย
ครับ
มันชวนมอง
เสือสวย
ใช่
ครับ เคยสร้างพระปิดตานี่คือครั้งแรกเหรอครับ
สวย
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรก
ครับ
ครับ
ใช่ครั้งแรก
แล้วก็ยันถูกต้องนะครับ
ถูกต้อง
ครับนี่เป็นยัน หัวใจเสือ
หัวใจทั้งหมด
ทั้งหมด
เขาเรียกหัวใจพญาเสือเฒ่า
หัวใจพญาเสือเฒ่า
อะพะยะคะ หัวใจราชาแห่งเสือ
ครั้งหนึ่งนะครับ
อะพะยะคะหัวใจราชาแห่งเสือ
ครับ
เคยเห็นพระราชาก็สั่ง เฮ้ไปทำนู่นทำนี่พะยะคะพะยะคะตอบรับนี่คือ อะพะยะคะ
อืม